โอเคนะผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan ที่เคยนะกับเกม FC Mobile อีกแล้วนะโอ้โหวันนี้นะผมมาแบบสดๆร้อนๆนั่นก็คือรางวัลชมเชยนะผมนักเตะ อ่า ที โอ ที วาย นั่นเองโอ้โหเมื่อคืนนะผมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เหมือนที่เราคาดเดากันไว้นะว่ามี spoil มาเยอะแยะมากมายนะนั่นก็คือทางด้านของรางวัลชมเชยเนี่ยก็มีนักเตะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมซึ่ง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่ามันมีใครที่น่าสนใจบ้างนะครับผมอย่างแรกนะผมมีทางด้านของเฮร์รี่เคนนะครับเก้าสิบหกนะเออแต่ตัวเก้าสิบเจ็ดมีคนเดียวนะครับนั่นก็คือทางด้านของมูฮัมเหม็ดซาร่านะครับแต่เดี๋ยวโมซาร่าเดี๋ยวไปพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็นักเตะต่างๆนะเออนี่มีประมาณนี้นะครับทุกคนนะเออใครก็น่าจะเข้ามาแล้วก็จะเห็นแล้วด้วยนะครับผม อ่าส่วนนี้นะครับที่เขาบอกว่ามาแจกฟรีนะโอ้โหผมบอกเลยว่า โอ้โหให้มาสามแค่สามตัวนะครับเขาบอกว่าเป้าหมายทำการแลกเปลี่ยนนักเตะทั้งหมดทั้งด้านขวาให้ครบเพื่อรับหนึ่งในสามรางวัลเป้าหมายนะครับเขาบอกว่านี่สมมุติเราจะเอาคูโบะใช่ไหมก็บอกว่าปลดล็อกหลังจากการแลกเปลี่ยนนักเตะทั้งหมดเสร็จสามารถรับได้เพียงหนึ่งในสามรางวัลเป้าหมายนั่นซึ่งหมายความว่าเราสามารถเลือกได้สามคนนะครับผมเลือกได้แค่หนึ่งคน อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ดิเราสามารถเลือกได้หนึ่งคนจากสามคนนะเราจะเอาใครก็ได้นะครับผมนักเตะเก้าสิบสามนะ แต่ว่าเนี้ยแลกไปแล้วไม่สามารถซื้อขายได้นะทุกคนนะเออ อี เอ ก็เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีตัวที่สามารถซื้อขายได้แล้วก็ตัวที่แลกก็ซื้อไม่ได้ แล้วดูดิให้มาแต่ละคนนะผมมีคูโบะอย่างเงี้ยชาก้าอย่างเงี้ยดันเต้อย่างเงี้ยใครจะเอาไปใช้วะ <laughs> นี่นะเขาบอกว่าให้มาเล่นอ่าให้มา มาแลกเปลี่ยนทางด้านขวา ให้ครบนะครับผมเพื่อรับหนึ่งในสามรางวัลก็เท่ากับว่าเหมือนเราต้องแลกใช่ไหมเราต้องแลกทั้งหมดเนี่ยสาม สี่ ห้า หก หกอย่างนะครับผมให้ครบนะแล้วก็จะได้ สามอ่าหนึ่งในสามคนนั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับจากที่หกสิบห้านะครับผมอันนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะครับไม่ได้เตรียมอะไรมานะ อืม อันนี้ก็นักเตะพื้นฐานนะครับผมยี่สิบคนนะเออ นักเตะพื้นฐานยี่สิบคนนะใช้ประมาณแปดสิบห้านะครับผมแรกนะครับแล้วก็อันนี้จะมีเป็น เป็นเพชรแดงนะ แลกเพชรแดงนะครับผมได้ทางด้านของห้าร้อยเพชรนะครับ ได้เพชรแดงห้าร้อยเพชรใช้เป็นนักเตะลาลิก้าหนึ่งบุนเดสลีกาหนึ่งแล้วก็ลีกวันหนึ่งนั่นเองนะครับผม อืมอันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วเนาะเออ ต่อไปครับต่อไป ต่อไปเพชรแดงเหมือนกันนะ เฮ้ยแต่นี้แต่นี้ให้เพชรมาถึงห้าร้อยเหมือนกันนะก็คือเท่ากันกับเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้จะใช้ทางด้านของนักเตะญี่ปุ่นหนึ่งคนนักเตะสวิตนักเตะบราซิลนะครับเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละเออพวกแบบนักเตะต่างๆนะครับผมมาแลกนะครับผม เออ แล้วก็ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น แปดห้าถึงเก้าเจ็ด แล้วก็ แปดหกถึงเก้าเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูให้ก่อนนะ แปดห้าถึงเก้าเจ็ด เป็นผู้เล่น โอ บี อาร์ แปดสิบเจ็ด นักเตะ ที โอ ที วาย หนึ่งคน แล้วก็ แปดสิบเอ็ด ห้าคนนะครับ ผมว่าก็ทำไม่ยากนะจริงๆนะ เออ challenge เนี้ยไม่น่าจะยากนะ อืม แล้วก็ แปดหกถึงเก้าเจ็ด นะครับ แปดหกถึงเก้าเจ็ด มีนักเตะ โอ อาร์ แปดสิบแปด ขึ้นไป นักเตะ ที โอ ที วาย แล้วก็ผู้เล่น นักเตะ โอ อาร์ แปดสิบเอ็ด บวกนะครับผม ไม่ยากไม่ยาก ผมว่าหาอะไรไม่ยาก แป๊บเดียวผมว่าก็ทุกคนเผลอๆทุกคนได้กันหมดแล้วมั้งเนี่ย อืม ส่วนอันเนี้ยเขาบอกว่าน่าสนใจนะครับผม เพราะว่าจะเป็น challenge การแลกเปลี่ยน แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า จะมีใครบ้างนะครับ นักเตะ แปดสิบเก้า สองคน ที โอ ที วาย หนึ่งคน แล้วก็ผู้เล่น แปดสิบเอ็ด ห้าคนนะทุกคนนะ เออ อืม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับผมว่ามันมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนะครับ การแลกเปลี่ยน นี่นะ เออ เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ นักเตะ เก้าสิบห้า อืม เก้าสาม เก้าสี่ นะครับผม ใช้ สามคนนะครับ แลกทางด้านของ เก้าสิบห้า ได้นะครับ เออ โอเค ก็ ถามว่าน่าสนใจไหม ผมว่าก็ ก็ถือว่าน่าสนใจนะ เออ มี มีนักเตะ เก้าห้า ให้แลกแล้วก็ แปดแปดถึงเก้าเจ็ด นะครับผม แปดห้า เก้าเจ็ด แปดสิบถึงเก้าเจ็ด โอเค อันนี้มันก็จะหมดเวลาอีกประมาณ สี่สิบสี่ นะครับ เออ แปดสิบแปดถึงเก้าเจ็ด เหรอ อันนี้ผมว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้มนะครับผม ผมว่าไปเล่น ถ้าไปเล่นก็ไปเล่นพวกตัว เก้าห้า ดีกว่านะ อืม โอกาสได้ตัวดีๆเยอะอยู่นะ สามารถซื้อขายได้ด้วยนะครับผม นักเตะพวกนี้นะ อืม เก้าห้า ที โอ ที วาย นะครับ แต่เอา เก้า เก้าสาม เก้าสี่ มาแลกไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะ ก็ต้องลองตัดสินใจกันดูนะครับ โอเค ก็ สรุปนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแลกพวกนักเตะอะไรเงี้ย ก็ลองไปดูกันเอานะครับ ส่วนนักเตะพวกรางวัลชมเชยที่แบบ เก้าหก เก้าห้า อะไรเงี้ย น่าจะมาให้เปิดในแพ็คแหละ น่าจะเป็นแบบว่าดูว่าใครแบบมาเปิดแล้วก็เอามาขายอะไรกันอย่างเงี้ย อย่างโมซาร่านะผม โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน ผมบอกเลย ก็จะมีให้เปิดแพ็คแหละ แล้วก็สุ่มๆกันเอานะครับผม ส่วนสรุปกิจกรรมที่แจกฟรีก็จะมีแค่ สาม ตัวนะครับผม ประมาณนี้ คูโบะ ชาก้า แล้วก็ดันเต้ ซึ่งต้องมาแลกนักเตะฝั่งนี้ให้ครบก่อนนะครับผม ต่างๆนะ จะมี หก อันให้ทำนะ เป็น challenge เพื่อมาแลก ก็ประมาณนี้นะ ไว้วันนี้ก็ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะผมไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ